มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหามิได้ แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า
พระคำคือชีวิต
ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการพระคัมภีร์ทางอากาศ
เลวีนิติบทที่ 8 คราวที่แล้วก็ถึงข้อ 7 นะครับ เป็นเครื่องยศของมหาปุโรหิต เครื่องยศแต่ละอย่างนั้นมีความหมายแล้วก็ให้แง่คิด ได้เป็นอย่างดีนะครับ ผมจะทบทวนนะครับบทที่ 7 บอกว่า แล้วสวมเสื้อให้และคาดเจรบาทให้แล้วสวมเสื้อ ในให้ และสวมเอโฟดให้เขาเอาเจรบาทของเอโฟดที่ทออย่างวิจิตรคาดเอวให้ผูกเอโฟดให้ติดเขาไว้ อันนี้เป็นเครื่องยศของมหาปุโรหิต เป็นภาพของมหาปุโรหิตผู้ยิ่งใหญ่ ในพระคุณและพระสิริเหนือกว่าธรรมดาทั้งสิ้นคือพระคริสต์นะครับ ทีนี้ในแต่ละส่วนของเครื่องยศนี้เป็นสัญลักษณ์นะครับ จากเหตุการณ์ตอนนี้ โมเสสได้ ทำพิธีที่จะตั้งอาโรนเป็นมหาปุโรหิตของอิสราเอลอาโรนและก็ลูกชายนะครับ อาโรนที่เป็นมหาปุโรหิตแล้วก็มีพิธี ชำระและผมก็บอกถึงความหมายนะครับมาถึงตอนนี้ก็ใส่เสื้อให้เป็นเครื่องยศของมหาปุโรหิตนะครับ เป็นสัญลักษณ์ มี8อย่างที่มหาปุโรหิตสวมใส่8อย่างนั้น4อย่างนี้เหมือนกับ ปุโรหิตทั้งหลายสวม และมีเฉพาะ4อย่าง มหาปุโรหิตเท่านั้นที่ใส่ ทำให้แตกต่างจากมหาปุโรหิตคนอื่นนะครับ เครื่องยศนี้เป็นเครื่องยศที่มีสง่าราศีและก็งดงาม4สิ่งที่ปุโรหิตทุกคนสวมนะครับก็มีเสื้อเจียรบาทมาลาและเสื้อใน ทั้งหมดนี้ครับทำจากผ้าป่านขาวจะยกเว้นก็ผ้ามาลา ผ้าป่านสีขาวหมายถึงความชอบธรรม นี่เป็นบทเรียนสำหรับผู้เชื่อศรัทธาทุกคน สวมความชอบธรรมของพระคริสต์นะครับรับใช้พระเจ้านี่ต้องสวม และคาดเอวเพื่อการเชื่อฟัง เสื้อและผ้ามาลาที่บอกในข้อนี้เป็นเครื่องยศพื้นฐาน ที่ปุโรหิตทุกคนสวมอยู่ แล้วก็บรรยายไว้ใน อพยพ บทที่ 28 อย่างละเอียดนะครับ ข้อ 8 และโมเสสสวมทับทรวงให้อาโรนและใส่อูริมกับทุมมิมไว้ในทับทรวงนั้น ทับทรวงบรรยายไว้ในอพยพบทที่ 28 อูริมและทุมมิม วางไว้ในทับทรวง อูริมหมายถึงความสว่าง และทูมิมหมายถึงความสมบูรณ์ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้คือความสว่างและความเพียบพร้อมสมบูรณ์ บางคนคิดว่าอูริมและทูมิมเกี่ยวข้องกับธรรมบัญญัติและอาจจะเขียนธรรมบัญญัติไว้บนนั้น ในพระธรรมสดุดีบทที่19บอกถึงเรื่องนี้ครับ กฎหมายของพระเจ้ารอบคอบในนี้ รอบคอบเนี่ยมีวงเล็บว่าทูมิมนะครับและฟื้นฟูจิตวิญญาณ กฎเกณฑ์ของพระเจ้านั้นแน่นอนก็ทำให้คนรู้น้อยมีปัญญา ข้อบังคับของพระเจ้านั้นถูกต้องก็ทำให้จิตใจเปรมปรี พระบัญญัติของพระเจ้านั้นบริสุทธิ์ก็ทำให้ดวงตากระจ่างแจ้งกระจ่างแจ้งนี่คืออูริม ใน ข้อ8นะ สดุดีบทที่19ข้อ7ข้อ8นะครับ อูริมและทูมิมเนี่ยเกี่ยวข้องกับการแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้า และถ้าจะประยุกต์ฝ่ายจิตวิญญาณสำหรับเรานั้น เราต้องการพระวจนะของพระเจ้า เราต้องการการทรงนำของพระองค์ เพื่อจะหาน้ำพระทัยของพระองค์ในการดำเนินชีวิตของเราครับ ข้อ 9 และสวมผ้ามาลาไว้บนศีรษะและติดแผ่นทองคำอันเป็นมงกุฎที่ผ้ามาลาด้านหน้าดังที่พระเจ้าทรงบัญชาโมเสสไว้นั้น ผ้ามาลาของมหาปุโรหิตมีแผ่นทองคำติดอยู่ ตามอพยพบทที่ 28 จำไว้ว่าสิ่งที่เขียนไว้บนนั้นคือบริสุทธิ์แด่พระเจ้า เครื่องยศเหล่านี้ทำให้มหาปุโรหิตแตกต่างจากปุโรหิตคนอื่นนะครับ สิ่งเหล่านี้ทำให้เห็นพระสิริและความงดงามของมหาปุโรหิตผู้ยิ่งใหญ่ สำหรับ สมัยนี้หรือผู้เชื่อศรัทธาคือคริสตชนนั้นก็คือ มหาปุโรหิตผู้ยิ่งใหญ่ก็คือองค์พระคริสต์ที่สิ้นพระชนม์บนโลกเพื่อช่วย เราให้รอด ในพระธรรม โรมบทที่5ข้อ10เพราะว่าถ้าขณะที่เรายังเป็นศัตรูต่อพระเจ้าเราได้กลับคืนดีกับพระองค์โดยที่พระบุตรของพระองค์สิ้นพระชนม์ ยิ่งกว่านั้นอีกเมื่อเรากลับคืนดีแล้วเราก็รอดโดยพระชนชีพของพระองค์ ยอห์นบทที่14ข้อ19บอกว่า เพราะเราดำรงอยู่ท่านทั้งหลายก็ดำรงอยู่ด้วยนะครับ คำตรัสของพระคริสต์ครับ ทีนี้ลูกชายทั้งหลายของอาโรนยืนข้างท่าน สวมผ้าป่านธรรมดา นะนี่เป็นภาพของ มหาปุโรหิตผู้ยิ่งใหญ่คือพระคริสต์เล็งเห็นนะครับ พร้อมกับ บุตรมากมายคือผู้เชื่อศรัทธาที่ถูกรวมไว้กับพระองค์ และผู้ซึ่งสวมความชอบธรรมของพระองค์ ในเฮบรูบทที่2ข้อ10บอกว่าในการที่พระเจ้าทรงนำบุตรมากหลายไปสู่ศักดิ์ศรี ก็เป็นการเหมาะสมแล้วที่พระองค์ ที่พระเจ้าผู้ซึ่งทุกสิ่งดำรงโดยพระองค์และเพื่อพระองค์จะทรงให้ผู้เบิกทางความรอดให้เขาเหล่านั้น พร้อมที่จะทรงดำเนินงานนี้โดยทรงให้รับความทุกข์ทรมาน เฮบรูบทที่2ข้อ10 เรามาหาองค์พระคริสต์ อย่างคนผิดคนบาป ที่ปลายทางนั้นคือความพินาศในนรกนะครับ แล้วเชื่อศรัทธาในพระองค์โดยการ ยอมรับพระองค์โลหิตไทยของพระคริสต์บนไม้กางเขนนั้นชำระเรานะครับให้ได้รับความรอด และพระองค์ได้สวมเราด้วยความชอบธรรมของพระองค์ ปุโรหิต ใส่แก้วโกเมนบนบ่าแต่ละข้าง ซึ่งมีชื่อ12ชื่อ ของเผ่าอิสราเอลมี12เผ่า12ชื่ออยู่ด้วย แก้วโกเมนหรือแก้ว12ชนิดบนซับทรวงเนี่ยมีชื่อของแต่ละเผ่าด้วย อันนี้บอกให้ทราบว่ามหาปุโรหิตแบกชาติอิสราเอลไว้บนบ่าและที่ใจของท่าน บ่านี่เล็งถึงกำลังและใจเนี่ยเล็งถึงความรักนะครับ การชำระตัวถวายของมหาปุโรหิตข้อ10แล้วโมเสสนำน้ำมันเจิมมาเจิมพระพลาและทุกสิ่งที่อยู่ในนั้นชำระให้เป็นของบริสุทธิ์ พระพลาและภาชนะของการรับใช้ได้รับการประพรมด้วยเลือด ในเฮบรูบทที่9ข้อ21ที่นี่เป็นการเจิมด้วยน้ำมัน สิ่งเหล่านี้ได้รับการไถ่และการชำระแล้วด้วยเลือด ตอนนี้ได้รับการเจิมด้วยน้ำมันซึ่งเป็นสัญลักษณ์นะครับ น้ำมันเป็น สัญลักษณ์ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ปัจจุบันนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์มีเสรีภาพที่จะเคลื่อนไหวและทำงานในการนมัสการและการรับใช้ในชีวิตของคริสเตียน สมัยนั้นก็พระพานะครับ ในพระธรรมยอห์นบทที่ 24 พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณผู้ที่นมัสการพระองค์ต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง ข้อ 11 และ 12 และท่านเอาน้ำมันเจิมประพรมบนแท่น7ครั้งเจิมแท่นและเจิมภาชนะประจำแท่นทั้งหมดเจิมขันและพานรองขันเพื่อชำระให้เป็นของบริสุทธิ์ และท่านเทน้ำมันเจิมลงบนศีรษะของอาโรนบ้างแล้วเจิมเขาไว้เพื่อชำระให้บริสุทธิ์ คุณผู้ฟังครับการประพรมด้วยน้ำมัน บอกถึงการชำระให้บริสุทธิ์นะครับ ทั้งหมดพร้อมสำหรับการใช้แล้ว โดยถูกแยกออกเพื่อการรับใช้พระเจ้า อาโรนไม่ได้รับการประพรมนะครับแต่ได้รับการเจิมด้วยน้ำมัน ท่านถูกชโลมด้วยน้ำมันในพระธรรมสดุดีบทที่133ข้อ2เหมือนน้ำมันประเสริฐอยู่บนศีรษะไหลอาบลงมาบนหนวดเครา บนหนวดเคราของอาโรนไหลอาบลงมาบนคอเสื้อของท่านเช่นเดียวกันนะที่พระวิญญาณบริสุทธิ์สัญลักษณ์ของน้ำมัน ถูกเทบนพระคริสต์เมื่อทรงรับบัพติศมา เป็นการบอกชัดเจนว่าพระเจ้ามิได้ประทานพระวิญญาณอย่างจำกัดจากพระธรรมยอห์นบทที่3ข้อ34พระเจ้าประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์แก่พระบุตรของพระองค์อย่างไม่จำกัด น้ำมันก็ถูกเทลงบนอาโรนก่อนที่ปุโรหิตได้รับการเจิมด้วยเลือด มหาปุโรหิต ของผู้เชื่อศรัทธาหรือคริสเตียนในตอนนี้นะครับ คือพระคริสต์ไม่ต้องถวายเครื่องบูชาเพื่อความบาปของพระองค์เองแต่เราต้อง พระองค์ทรงรักความชอบธรรมและทรงเกลียด อธรรม ฉะนั้นพระเจ้าคือพระเจ้าของพระองค์ได้ทรงเจิมพระองค์ไว้ด้วยน้ำมันแห่งความยินดียิ่งกว่าพระสหายทั้งปวงของพระองค์ เฮบรูบทที่1ข้อ9เครื่องยศของ มหาปุโรหิตก็ผ่านไปนะครับแล้วก็การชำระตัวถวายของ มหาปุโรหิตนะครับต่อไปเป็นเครื่องยศของปุโรหิต ข้อ13และโมเสสก็นำบุตรอาโรนเข้ามาสวมเสื้อแล้วคาดจิรบาทให้และสวมมาลาให้ดังที่พระเจ้าทรงบัญชาโมเสสไว้ ที่นี่เราเห็นทุกสิ่งทำตามที่พระเจ้าบัญชา นี่ก็เป็นบทเรียนเตือนเราอีกครั้งว่าเราต้องสวมความชอบธรรมของพระคริสต์ เหมือนสวมเสื้อแต่เป็นเสื้อของความชอบธรรมการชำระของปุโรหิตและอาโรนโดยเลือดของเครื่องบูชาข้อ14แล้วท่านจึงนำวัวอันเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปเข้ามา อาโรนและบุตรทั้งหลายของเขาก็เอามือของตนวางบนหัววัวอันเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปนั้น วัวเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปสำหรับมหาปุโรหิต ลูกชาย4คนของอาโรนนะครับ ต้องอ้าง เรื่องนี้เป็นเครื่องบูชาของพวกเขาด้วย ความบาปของพวกเขาถ่ายทอดไปที่วัวนั้นโดยการวางมือบนหัววัว พระเจ้าสำแดงอย่างชัดเจนว่าพวกเขาเป็นคนบาปแม้ว่าพวกเขา จะมีตำแหน่งเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้านะครับ ทีนี้ครับสำหรับเรา เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์เนี่ยเราจะพบว่าคนของพระเจ้ารู้สึกตัวเสมอว่าพวกเขาเป็นคนบาป เพราะความชั่วได้ล้อมข้าพระองค์ไว้อย่างนับไม่ถ้วน ความบาปผิดของข้าพระองค์ตามทันข้าพระองค์จนข้าพระองค์มองอะไรไม่เห็น มันมากกว่าเส้นผมบนศีรษะของข้าพระองค์จิตใจของข้าพระองค์ก็ฝ่อไป สดุดีบทที่40ข้อ12นะครับ ประเด็นที่เป็นบทเรียนนะครับคุณผู้ฟังครับ คนของพระเจ้าในพระคัมภีร์เนี่ยเมื่อเราอ่านนะครับ เขาจะรู้สึกตัวเสมอว่าเขาเป็นคนบาป นี่บางคนอาจจะสมัยนี้บางคนคิดตรงข้ามนะรู้สึกว่าตัวเองนี่เป็นคนสมบูรณ์นะเป็นผู้รับใช้พระเจ้านะครับ ถ้าใครรู้สึกว่านะ เขาหรือเธอเนี่ยเป็นคนบาป ท่าที ในความหมายคือว่าเป็นคนที่ไม่สมบูรณ์ละทำให้สำนึกนะครับทำให้ถ่อมตัวลง ตรงข้ามถ้าคิดว่าตัวเองสมบูรณ์ ความคิดความรู้สึกเกี่ยวกับตัวเองนะฮะเราอาจจะจริงนะครับ ถ้าพระเจ้าช่วยเราด้วยท่าทีที่เราสำนึก และถ่อมใจลงนะครับ พระเจ้าช่วยแต่ถ้าไม่รู้สึกว่าเรา บกพร่องเราจะยิง ถ้า ไม่รู้สึกว่าเราเป็นคนบาป เราก็คงไม่ต้องขอพระเจ้าช่วยเราบางทีอาจจะใช้พระเจ้าด้วยครับ พระธรรมสดุดีบทที่38ข้อ4บอกว่าเพราะความบาปผิดของข้าพระองค์ท่วมศีรษะ มันหนักเหมือนภาระซึ่งหนัก เหลือกำลังข้าพระองค์ ใครมีภาระหนักเกินตัวครับ ต้องหาคนอื่นช่วยแบก มีผู้หนึ่งตรัสว่าบรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราแต่เราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุข อย่า หลอกลวงตนเอง หรือ อย่างยิ่งนะอย่าหลอกลวงพระเจ้าครับพระองค์ทราบทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรา ดังนั้นเราควรจะบอกทุกสิ่งทุกอย่างแก่พระองค์จะเป็นการดีกว่า ข้อ 15 ถึง 17 โมเสสก็ฆ่าวัวตัวนั้นเสียเอานิ้วจุ่มเลือดไปเจิมที่เชิงงอนรอบแท่นชำระแท่นให้บริสุทธิ์แล้วเทเลือดที่ฐานของแท่นถวายแท่นไว้เป็นสิ่งบริสุทธิ์เพื่อทำการลบมลทินของแท่นนั้น และท่านนำไขมันที่อยู่กับเครื่องในและผังผืดเหนือตับและไตสองลูกพร้อมกับไขมัน แล้วโมเสสก็เผาสิ่งเหล่านี้เสียบนแท่น แต่วัวและหนังวัวกับเนื้อและมูลของมันท่านเผาเสียด้วยไฟข้างนอกค่าย ดังที่พระเจ้าทรงบัญชาโมเสสไว้ พิธีนี้จะไร้ความหมายนะครับจนกว่าเราจะเข้าใจบทเรียนฝ่ายวิญญาณ มันทำเหมือนกับเครื่องบูชาไถ่บาปยกเว้นว่าใช้เลือดเจิมเชิงงอนรอบแท่นบูชาทองสำริด แทนที่จะเป็นแท่นทองคำนะครับ แม้แต่แท่นที่ใช้สำหรับเครื่องบูชาด้วยเลือดก็ต้องมอบถวายด้วยเลือด นี่เล็งให้เห็นพระคริสต์ปราศจากบาปแต่ทรงถูกทำให้บาปเพราะเห็นแก่เรา แต่พระองค์ยังทรงแยกจากคนบาป สังเกตอีกครั้งว่าทั้งหมดนี้ครับทำตามบัญชาของพระเจ้า ข้อ 18 ถึง 21 แล้วท่านก็นำแกะผู้อันเป็นเครื่องเผาบูชาเข้ามาอาโรนกับบุตรทั้งหลายของเขาก็เอามือของตนวางบนหัวของแกะผู้นั้น โมเสสก็ฆ่าแกะนั้นเสียเอาเลือดประพรมที่แท่นในรอบแท่น เมื่อเขาฟันแกะออกเป็นท่อนๆโมเสสก็เผาหัวและแกะท่อนๆกับไขมันเสีย เมื่อเอาน้ำล้างเครื่องในและขาแกะแล้วโมเสสก็เผาแกะทั้งตัวบนแท่นเป็นเครื่องเผาบูชาเป็นกลิ่นที่พอพระทัยเป็นเครื่องบูชาด้วยไฟถวายแด่พระเจ้าดังที่พระเจ้าทรงบัญชาโมเสส ตอนนี้พวกเขาก็ถวายเครื่องเผาบูชา เครื่องเผาบูชาตามหลังเครื่องบูชาไถ่บาปครับ และเป็นไปไม่ได้ที่จะเข้าใจความงดงามและคุณความดีของพระคริสต์จนกว่าปัญหาความบาปได้ถูกจัดการอย่างที่พอพระทัยพระเจ้า นี่เป็นบทเรียนฝ่ายวิญญาณ เมื่อเผาเครื่องบูชานะเครื่องบูชาเล็งถึงสิ่งที่พระคริสต์ทำเพื่อ เราบนกางเขน เครื่องเผาบูชาบอกว่าพระองค์เป็นผู้ใด ไม่มีใคร รู้จักพระองค์ได้อย่างแท้จริงจนกว่าเขาหรือเธอมาหาพระองค์เพื่อให้ พระองค์ช่วยให้รอดจากนรกนะครับ และยอมรับพระองค์ที่สิ้นพระชนหรือตายแทนบาปของคนนั้น พระองค์รับโทษความบาป ของท่าน นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ต้องรู้ไว้นะครับ การสามัคคีธรรมใน พระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่เนี่ยครับมีความหมายถึงการมีส่วนในสิ่งของของพระคริสต์ครับ เฉพาะผู้ที่เชื่อที่ถูกซื้อด้วยเลือดเท่านั้น เลือดซื้อด้วยเลือดนี้ไม่ได้หมายถึงเอาเงินไปซื้อนะคือยอมตายแล้วก็เลือดไหลของพระคริสต์นะครับ มีส่วน ในสิ่งของพระคริสต์ได้ ทีนี้ครับปุโรหิตต้องเข้าไปภายในวิสุทธิสถาน เพื่อดูความงดงามของสถานที่นั้น ภายนอกไม่เคยสวยครับ โลกที่ไม่เชื่อไม่เห็นความงามของพระคริสต์และปฏิเสธ แต่ผู้เชื่อศรัทธาพบความงดงามและสง่าราศีในพระองค์ทุกวัน 22 ถึง 24 ท่านจึงนำแกะผู้อีกตัวหนึ่งนั้นเข้ามาคือแกะตัวที่เป็นเครื่องสถาปนาอาโรนและบุตรทั้งหลายของเขาก็เอามือของตนวางบนหัวของแกะผู้นั้นโมเสสก็ฆ่าแกะนั้นเสียเอาเลือดเจิมที่ปลายหูข้างขวาของอาโรนและที่นิ้วหัวแม่มือขวาของเขาและที่นิ้วหัวแม่มือ และที่นิ้วหัวแม่เท้าไม่ใช่มือนะและที่นิ้วหัวแม่เท้าขวาของเขา แล้วก็นำบุตรทั้งหลายของอาโรนเข้ามา และโมเสสเอาเลือดเจิมที่ปลายหูข้างขวาที่นิ้วหัวแม่มือข้างขวา ที่นิ้วหัวแม่มือแม่เท้าข้างขวาของเขา และโมเสสเอาเลือดประพรมที่แท่นและรอบแท่น แกะตัวผู้เป็นเครื่องสถาปนาที่จริง เป็นเครื่องบูชาไถ่กรรมบาป ไม่มีการถวายสันติบูชา ทำไมครับ เพราะว่าปุโรหิตอยู่ในพระวิหารแล้ว สถานที่แห่งการสามัคคีธรรมและความสัมพันธ์ หูที่เจิมด้วยเลือดเป็นสัญลักษณ์ ของหูที่จะฟังพระสุรเสียงของพระเจ้านะครับ มนุษย์ทั่วไปเนี่ยไม่สามารถรับสิ่งของของพระคริสต์ซึ่งเป็นพระเจ้าได้ มือที่เจิมด้วยเลือดนั้นจำเป็นสำหรับการรับใช้ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะรับใช้พระเจ้าก่อนที่จะได้รับความรอดจากพระเจ้า เท้าที่เจิมด้วยเลือดนะสำคัญสำหรับการเดินต่อพระพักตร์พระเจ้า ทั้งหมดนี้ครับเป็นสัญลักษณ์ของข้อเท็จจริงที่ว่า ทั้งตัวเนี่ย ต้องเป็นตัวแทนของพระเจ้า
สรรเสริญสรรเสริญสรรเสริญผู้เป็นเจ้าทรงเดชา เวลาเช้าควรข้าพระเจ้าร้องเพลงสรรเสริญพระนาม สรรเสริญสรรเสริญสรรเสริญแด่พระเจ้าผู้เมตตา ปรากฏเป็นสามนั้น คือพระเจ้าเดียวกัน สรรเสริญสรรเสริญสรรเสริญชาวสวรรค์ชาวโลกา ชวนกันมาถวายพระเกียรติแด่ผู้เป็นเจ้าองค์เดียว องค์ผู้บริสุทธิ์นั้น ควรมนุษย์จะบูชา ผู้ทรงสภาพอยู่ ตลอดกาลเวลา สรรเสริญสรรเสริญสรรเสริญแม้บางครั้งความมืดบัง ทำให้ตาคนบาปเรานี้ไม่อาจเห็นรัศมี แต่พระองค์ยังเป็นอยู่ ไม่มีใครเทียบเทียมได้ สมบูรณ์ด้วยฤทธิ์เดชความรักความเมตตา สรรเสริญสรรเสริญสรรเสริญผู้เป็นเจ้าทรงฤทธา ราชกิจพระองค์สำแดงอำนาจในจักรวาล สรรเสริญสรรเสริญสรรเสริญผู้ทรงรักชาวโลกา ปรากฏเป็นสามนั้น คือพระเจ้า เดียวกัน